โรคไตสามารถที่จะทานสารสกัดได้นะคะ แล้วโรคไตเนี่ยเป็นได้ก็หายได้นะคะ นอกเหนือจากคนที่เขาบกพร่องมาตั้งแต่เกิดจากกรรมพันธุ์แล้วเนี่ย ใครบ้างที่มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคภาวะไตเสื่อมหรือต้องฟอกไตนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ในตอนนี้ค่ะ แล้วก็อันที่2ก็คือคนที่เป็นโรคความดันนะคะ กลุ่มที่3ก็คือผู้ป่วยที่ใช้ยาชนิดใดชนิดหนึ่งอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ว่าใช้เป็นระยะเวลาที่นานมากเลยนะคะ กลุ่มที่4ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเนี่ยเป็นโรคไตเสื่อมนะคะ กลุ่มที่5คือผู้ป่วยที่แพ้ภูมิตัวเอง แล้วก็กินยากดภูมิอยู่นะคะ กลุ่มที่6ผู้ป่วยที่เคยผ่านการโดนยาเคมีบำบัด แล้วก็ใช้ยาในผู้ป่วยมะเร็งนะคะ กลุ่มที่7ผู้ที่ชอบทานอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ ที่8ผู้ที่ชอบทานอาหารที่มีโซเดียมสูงๆค่ะ กลุ่มที่9คนที่มีความเครียดเป็นปกติ กลุ่มที่10คือผู้ที่มีอายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะ กลุ่มที่11คือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือด ทำไมเราถึงมีภาวะที่ไตมันจะเสื่อม ก็เพราะว่าแต่ละกลุ่มที่เนพูดไปนะ มีการทานยาที่ต่อเนื่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าเบาหวาน หรือว่าใช้เคมีบำบัดก็ตาม ต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่อง การใช้ยาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะมีผลทำให้ไตของเราเนี่ยจะต้องทำงานหนักนะคะ ถ้าเกิดว่าหน่วยกรองไตเขาทำงานเยอะๆเนี่ยเขาก็จะตีบแล้วก็แค่การเสียหายของหน่วยกรองไตนี่แหละ มันจะทำให้ไตของเราเสื่อม แล้วจนกระทั่งเราจะต้องฟอกไต ถ้าตอนนี้เราเป็นเบาหวานหรือว่าเราเป็นความดันโลหิตสูง หรือเป็นโรคอะไรก็ตามที่เรากินยาอยู่เนี่ยให้เราใช้วิธีเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากการกินยามากินอาหารแทนการกินยานะคะ อาหารที่กินแทนยาเนี่ยในหนังสือหรือว่าในคลิปวิดีโอของนี้เนี่ยทำเอาไว้แทบจะทุกคลิปเลยค่ะ หรือว่าจำหลักการง่ายๆก็คือเราทานรสจืดเป็นหลักเนาะ ทานผักทานพืชพวกนี้ลดแป้งลดน้ำตาล ลดไขมันเทียม ลดอาหารแปรรูปอาหารเนื้อสัตว์ อาหารที่มีโซเดียมสูงๆนะคะ มันก็จะช่วยลดภาระการทำงานของร่างกายของเรา และถ้าเราลดพวกนี้ได้ เราไม่ต้องเป็นเบาหวาน ไม่เป็นความดันโลหิตสูง ไม่เป็นโรคต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราลดการใช้ยาได้ โอกาสที่เราจะเป็นภาวะไตเสื่อมเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้เราเป็นโรคไปแล้ว เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการปรับตัวค่อยๆลดได้ ร่วมกับการทานสารสกัด อย่างที่เนบอกก็คือว่ามันมีสารอาหารที่ช่วยฟื้นฟูไตได้ค่ะ ซึ่งสารอาหารที่ฟื้นฟูไตได้เนี่ยมันจะสามารถกลับมาทำให้ไตเนี่ยทำงานอย่างเป็นปกติได้ ซึ่งสารสกัดที่เนกำลังจะพูดถึงนะคะ ก็คือนวัตกรรมของ NRF2 ค่ะ NRF2 เนี่ยนะคะคือนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเซลล์ทำความสะอาดทุกส่วนของร่างกายนะ ทุกๆเซลล์เนี่ยเมื่อมีการทำความสะอาดร่างกายก็จะเกิดกระบวนการที่พิษลดลงนะคะ เวลาพิษลดลงเนี่ยมันก็ช่วยลดภาระของหน่วยกรองไตไปด้วย ซึ่งในระยะแรกๆเนี่ยเนจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้นวัตกรรม Nerve 2 ร่วมกับ Nerve 1 การที่เราจะมีภาวะไตเสื่อมได้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายของเราเสื่อมเนาะซึ่งร่างกายของคนเราที่เสื่อมก็เกิดจากอนุมูลอิสระนะคะมาในรูปของยาเคมีสารเคมีอาหารที่เป็นพิษปนเปื้อนความเครียดหรือการพักผ่อนน้อยหรือแม้แต่การที่เราปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนวัตกรรม Nerve 2 เนี่ยนะคะเขาช่วยจัดการอนุมูลอิสระจึงไปช่วยลดความเสื่อมส่วนตัว Nerve 1 ก็คือตัวที่เพิ่มพลังงานที่เมื่อเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยจะลดพลังงานลงค่ะการลดพลังงานลงมันลดได้ยังไงอย่างเช่นเหมือนเราไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเนาะเรารู้สึกว่าเราเนี่ยการเผาผลาญไม่ดีการดูดซึมสารอาหารไม่ดีระบบการย่อยไม่ดีซึ่งจริงๆแล้วนะคะยิ่งคนที่ทานยาอยู่นะทานยาอยู่เป็นประจำพวกนี้มันยิ่งไปลดพลังงานของร่างกายนะคะที่จะทำให้ระบบการดูดซึมการผลิตสารอาหารต่างๆเนี่ยลดลงนะคะรวมถึงระบบของตับในการจะขับพิษระบบสมองซึ่งตัว Nerve 1 เนี่ยจะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เราทานยาและสารสกัด Nerve 1 และ Nerve 2 เนี่ย เพื่อนๆที่มีภาวะที่กินยาอยู่เนาะแล้วต้องการที่จะใช้สารสกัดเป็นตัวช่วยเนี่ยข้อดีก็คือสามารถที่จะทานร่วมกับการใช้ยาอยู่ได้นะคะทานร่วมแล้วพอร่างกายดีก็เริ่มลดการใช้ยาได้